Show me baby baby one two three two one อ่ะชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ HappyZone และในตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Betflix สองแปดห้า อยู่กันแบบแนบชิดติดไข่กันเลยทีเดียวเออ มา ชมจิตรกรรมฝาผนังสักหน่อยละกันเทพธิดาแห่งไฟ และน้ำแข็งอืมอ่ะป้าค่ายหินสีน้ำเงินสีเหลี่ยมๆขาวหลามตัดหรือเปล่าดอกนี้อย่าบอกนะโอ้โหเข้ามาแล้วครับผมเรียบร้อย ไม่ต้องรุ้นให้เหนื่อยไม่ต้องรุ้นให้ยาวไม่ต้องรุ้นให้ยืดเข้ามาแล้วเรียบร้อยสามตัว จัดไป อย่าให้เป็นเหมือนตำราเดิมนะอย่าเอาของทำตามเดิมเด้อเอาได้มาเสริมเติมแต่งครับผมทดแทนสิ่งที่ขาดหายไป หนึ่งหมุนนั่นเอง อ๋อจ้าดอกนี้โอ้โหบนและล่างแถมตัวคูณ double เป็นคูณสิบซะด้วยเอาแล้ว ปุ๊บปั๊บรับจุกเอ้ยจัดไปลูกพ่อประสิทธิโชคจัดไปประสิทธิโชคเอ้ย รางวัล super mega ครับผมเทพธิดา ดอกนี้ใบไม้สีเขียวโอ้โหใบไม้ร่าเริงหรือเปล่าโอ้โหเปิดหีบสมบัติแบบนี้มีแต่อะไรดีๆทั้งนั้นทั้งนั้นเลย เข้าท่าเข้าทางซะแล้วแต่อย่าเข้าตาก็พอเนาะถ้าเป็นทรายเดี๋ยวโอ้โหเครื่องตุยเลย อ่ะเหลืออีกสองทีนะครับผมหมุนปัดปัดเป็ดเป็ดไปเรียบร้อยหมดทันทีทันใดเออเฮ้อโอ้ยังมีปิดท้ายให้อยู่ครับผมสมเกียรติสมศักดิ์สู อ้าวสิบเอ็ดหมุนเป็นจังไดล่ะครับผม แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าสิบเออยังมีจุดซะด้วยเฮ้ยมันจุดมาแต่ไหนวะเนี่ย งงจริงๆเลย ก็ลืมดูด้วยนะเมื่อกี้มันมีจุดมาแต่ไหนอะเอ้ย เพิ่งสังเกตนะเนี่ยเออ ใครสังเกตเพิ่งสังเกตกับเราบ้าง เล่นมาตั้งนานเพิ่งสังเกตจุดนี้เฉยเลยวะเออ ก็สุดยอดครับผมสำหรับเทพธิดาแห่งไฟและน้ำแข็งวันนี้ก็จัดเลยเราแบบจัดหนักจัดเต็ม แบบบึมบัมซัมเบ้ไม่ต้องร้องขอกันเลยทีเดียว จัดมาแบบเบิ่มเบิ่ม เอานะครับผมสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากดูแนวนั้นแนวนี้บอกมาได้เลย แบบ ให้แบบหมุนข้างนอกอย่างเดียวหรือแบบจัดฟีเจอร์อย่างเดียวให้แบบ กระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียวเออ อ่ะก็ฝากไว้ได้เลยครับผมใต้คลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้เอากัน แค่พอกินข้าวอร่อยก็พอ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ราเพราะว่าราไปก่อนสวัสดีครับ